ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ ดวงตะวันนานครค่ะ จากพิรัตบุรีกรุ๊ปค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมนัสวีอนันต์ณัฐพงศ์นะฮะหรือว่าชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ในธุรกิจครอบครัว ชื่อบริษัทนวกิจอลูมิเนียมแอนด์กลาสนะครับ เป็นบริษัทที่โฟกัสเรื่อง building envelope curtain wall ประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมครับ
ผมธนพัฒน์พรพงษ์รุ่งเรืองครับ ชื่อเล่นชื่อไปครับ มาจากบริษัทลิทาครับ บริษัทก่อสร้าง ตำแหน่ง engineer ครับ
ผมชื่อพีครับ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ CBRE เป็นที่ปรึกษาอาคารเขียวครับ
ก็ครั้งนี้อบรมใน topic ของเรื่องEDGE Standard นะฮะ ก็รู้สึกว่าโอเคต้องใช้คำว่าทางวิทยากรแล้วก็ทางผู้จัดเนี่ย พร้อมมากความรู้ที่ได้นี่คือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็คือเหมือนแบบเหมือนได้มีการเวิร์กช็อปด้วยได้มีการใช้โปรแกรมกันจริงๆ คือสามารถกลับไปแล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปใช้ต่อได้เลยครับ
ก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับที่ได้มาเรียนรู้ cert อาคารเขียวอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า EDGE ก็ปกติเนี่ยผมทำพวก LEED กับ WELL มา เป็นส่วนใหญ่ก็พอได้รู้จัก cert ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอีก cert หนึ่งที่เน้นในเรื่องของเรื่องความสิ่งแวดล้อม แต่ว่ามันก็มีพวก process หรือกระบวนการต่างๆเนี่ยที่มัน แตกต่างออกไปเล็กน้อยจาก LEED ที่แบบรู้สึกว่ามัน ดึงดูดหรือว่าจูงใจให้มีการทำมากขึ้นครับ แล้วยิ่งขับเคลื่อนโดย IFC เนาะมันก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก Green Bond ด้วยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีหรือว่าเอาไปเสนอกับลูกค้าได้ครับ ที่เป็น ให้สนใจทำตัว EDGE ครับ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเราก็รู้จัก EDGE มาพอสมควรนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้รับความรู้ใหม่ๆเยอะมาก แล้วก็มี best case ให้เราได้ลองทำเนาะมีเวิร์กช็อปก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็อยากให้ท่านอื่นๆได้มาสัมมนาหลักสูตรนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ครบถ้วนตามที่อยากได้ตอนที่ จะมาครับว่าตั้งใจว่าอยากรู้อะไร วันนี้ก็ได้ความรู้ได้ครบถ้วนครับ
ก็คิดว่า หลังจากรู้จักมาตรฐาน EDGE เนี่ยคิดว่ามันก็คงต่อไปคงเป็นอีก service หนึ่งเลยที่จะเอาไปแนะนำลูกค้าเป็นทางเลือกครับแบบว่าถ้าสมมติ study เรื่อง LEED เรื่อง WELL มาแล้ว อาจจะลองเสนอแพ็กเกจของการทำ EDGE ดู แล้วก็อาจจะลิงก์ให้มันเชื่อมโยงกับพวกแหล่งเงินทุนหรือว่าการประเมินต่างๆเนี่ยที่มันตั้งเป้าไปโฟกัสไปในเรื่องของ การลดพลังงาน หรือว่าเรื่องของ carbon operation มากขึ้นครับ
มาตรฐาน EDGE เนี่ยเป็นหนึ่งในมาตรฐานอาคารเขียวที่ทางลิทาเนี่ยมีความสนใจที่จะ ทำเป็นที่ปรึกษารวมถึงแนวทางการออกแบบให้สอดคล้องกับอาคารเขียวด้วยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าจะกลับไปทำตัวโปรแกรมเนี้ยเพื่อเอาไป ประมูลงานหรือ ดีไซน์อาคารต่างๆให้มันตรงกับ แง่อาคารเขียวอย่างเงี้ยครับ
ความรู้ที่ได้ใช่ไหมครับโอเคเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าสามารถนำพวกความรู้ตรงนี้ไปคุยกับพวก developer หรือว่าพวกแบบอะไรที่เรา work อยู่ประจำได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี standard แบบนี้นะเรื่องความ green เนี่ยมันไม่ได้แค่ว่า you ต้อง invest อย่างเดียวแล้ว you return กลับมาเป็นในลักษณะรูปแบบของ intangible แต่ปัจจุบันมัน tangible เพราะมันเรียกว่ามันสามารถเอาไปทำเป็นแบบเป็น green loan ได้ดอกเบี้ยต่ำอะไรพวกนี้ได้ครับ
ก็จริงๆก็มีโปรเจกต์ที่อยู่ในมืออยู่หลายตัวนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องกลับไปคุยกับหัวหน้านิดนึงว่าเอ๊ะเราจะดูโปรเจกต์ไหนเพื่อจะ apply ตัว EDGE บ้างนะคะ ก็คิดว่าเป็น standard ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่องค์กรน่าจะนำมา apply ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็โอเค จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในสายงาน engineering architect หรือว่าเป็นพวก building management หรือว่า building engineer ทั้งหลายเนี่ยฮะก็ผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมคิดว่าในประเทศไทยน่าจะมีแค่ 1000 theory ที่มีอบรมเรื่องพวกนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมพยายามหาคอร์สในแนวทางนี้มา ซึ่งส่วนใหญ่ว่าไปเจอที่สิงคโปร์อย่างเดียว แล้วเราไม่สามารถไปอบรมได้เลยแล้วเข้าอบรมแพงมากด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆอยากให้มาอบรมที่นี่กันครับ
ก็แนะนำครับแนะนำให้มาเพราะว่า ได้เรียนรู้เนื้อหา1วันเนี่ยได้ครบถ้วนทุกอย่างตามที่ โปรโมทไว้หรือว่าเป็นแบบหัวข้อไว้เลยครับ
ครับก็ จริงๆคิดว่าที่เห็นมาก็มีหลายคอร์สที่เปิดครับแต่ว่าพอดีคอร์สเนี้ยสนใจพอดีแล้วก็เกี่ยวกับงานด้วยจริงๆคิดว่าคอร์สอื่นๆก็ถ้า คิดว่ามันตรงกับงานเนี่ยก็อย่าลังเลครับก็ตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าคิดว่ามันได้อะไรกลับไปต่อยอดกับงานตัวเองเยอะจริงๆครับ
ก็เป็น สถาบันที่จัดอบรมต่อเนื่องนะคะ ก็ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาเรียนแต่คิดว่าเดี๋ยวจะมีรุ่นต่อๆไป แล้วก็น่าจะส่งน้องๆมาอบรมเพิ่มเติมค่ะ